เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมา test map ใหม่นั่นก็คือ map Chinatown ที่เพิ่งเข้ามานั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราเอาสีไป test ดีกว่าทุกคน คิวรู้สึกว่า map นี้มันน่าจะกว้างมากเลยนะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคิวจะ คิวจะเอา teleport ไปเล่นไหมเออ teleport ดีกว่าเนาะ มาไปดูกันดีกว่า อันนี้เป็นสร้างห้องเล่นสำหรับ bot นะคะ เป็นห้อง bot เนาะ มันเป็นเซิร์ฟ beta น่ะ กดเข้าไปก็เจอแต่ bot เหมือนเดิม คนเขาก็มาดูแต่ map เขาไม่ค่อยมาเล่นกันหรอกเนาะ beta สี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 มือนี่มือดี มาสำรวจ map ใหม่ โอเคทุกคนเราเริ่มจากตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย ตรงนี้เป็นเหมือนร้านคาเฟ่เลยอะเข้าคาเฟ่ได้ไหม สวัสดีค่ะ ในนั้นมีผู้ชายหรือเปล่าคะสีขอเข้าไปสำรวจหน่อย เหมือนจะไม่ได้นะทุกคน โอ้ตรงนี้เป็นประตูเหรอ ประตูทางออกเอ้ยอยากมองแต่มองไม่เห็นอะอยากมองข้างนอกอะมองไม่เห็น แล้วก็อุ๊ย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 ไอ้ที่มันที่มันจะเหมือนลูกชิ้นแต่มันไม่ใช่ลูกชิ้นที่มันเป็นขนมของคนจีนอะเขาเรียกว่าอะไรอะใช่ไหม เอออันนี้อันนี้ร้านอะไร อ่านไม่ออกอ่านจีนไม่ออกมีเชื้อจีนแต่อ่านจีนไม่ออกฉันงงนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันทุกคน ข้างในตรงนี้โอ้ยมีที่นั่งมีแบบจิบน้ำชาเจกงเจกันก็ว่ากันไปข้างบนมีอะไรเนี่ยดูซิข้างบนข้างบนมีอุ้ย อุ้ยมีรูปปั้นอะ โอ้ยเฮ้ยนี่มันเทียนจีนจำได้เลยที่บ้านเคยมีไอเนี่ยสมัยไอสมัยเด็กๆอะจำได้โอเคอุ้ยตรงนี้มีระเบียงด้วยว่ะเฮ้ย ถามจริงนะสมมติจุกฮันออกมาจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้แม่งจะหลบยังไงวะ โดดลงไปก็โดนตีตีเบิ้ลด้วย ไอ้ อุ้ยหุ่นรองเสื้อน่ากลัวมากอะ แกมาตอนกลางคืนแล้วเห็นหุ่นรองเสื้อแบบนี้ฉันกลัวนะ น่าจัวมากเลยนะแล้วพวกบอทพวกนี้เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยขอขอตีปลดก่อนขอตีปลดก่อนเออ ตีล้มไปก่อนโอ้โหมันปั่นไปสองเครื่องแล้วเนี่ย รอก่อน ลืมลืมปรับตุ่มด้วยนะกดตัวทีเหรอ อ่าฮะเอารอฉันก่อนสิพวกนี้ไม่รอเลย ไม่รอเลย นี่โอเค นี่ทางเข้าโรงน้ำชาใช่ไหม เออดูดีนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันสวัสดีค่ะ ขอซื้อน้ำชาที่หนึ่งค่ะ เฮ้ยอย่าว่าแต่น้ำชาเลยร้านขายข้าวเลยนะเนี่ย ดูดิมีถ้วยข้าวด้วยเนี่ยอะ ลุกได้ไงเนี่ยฮะ <laughs> หล่อนลุกมาได้ยังไง เออใครให้หล่อนลุกเพื่อนหล่อนมาฮิวใช่ไหม ขอสำรวจก่อนอย่าเพิ่งมาช่วยกันดิเอออุ้ยตรงนี้มีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่กลางแมปเลยค่ะทุกคนตรงนี้เฮ้ยสวยนะเนี่ย สวยอะแต่บรรยากาศมันมืดมนไปหน่อยนะ โอเคบอทคนสุดท้ายหล่อนจะไปไหนฉันไม่ให้หล่อนไป จะไปไหน จะไปไหน อุ้ยท่ออยู่นี่ <laughs> โอ้ ฉลาดนะเธอเนี่ย กินปลาเดี๋ยวนี้นะคะ เป็นบอทแต่กินปลาเหรอเธอ กินปลาต่อที่นรก โอเค เราไปสำรวจแมปกันต่อทุกคน ในที่สุด โอ้ย ปวดหัว มันจะแห้งตายกันก่อนแม่ เออ ช่างมันเถอะ อ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อุ้ย มีหลุมอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ มีหลุมอยู่ตรงร้านขายหมูแก น่าจะเป็นเนื้อหมูแหละ เพราะจะเห็นขาหมูด้วย เออ ตรงนี้มีหลุม มีหลุมแล้วหนึ่ง เมื่อกี้เราสำรวจกันถึงไหนแล้วนะแก พวกนี้ทำฉันเบลอหมดเลยน่ะ เฮ้ย ต้นไทรจำได้แล้วไม่ใช่ต้นไทร ต้นไม้ใหญ่ อุ๊ย อะไรเนี่ย เออ และนี่คือสภาพของ Stardew ในอนาคตนะคะ โดนเกลือเกาะเป็นหินหมดแล้ว <laughs> เกลือเกาะจะเป็นหินงงหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องวี ลงห้องวีได้ตรงนี้ห้องวีนี่ก็เหมือนห้องวีทั่วไปปะแก เออเหมือนห้องวีทั่วไปแหละ อืม ดูออกไป ไม่มีอะไรน่าสนใจ เราไปดูข้างนอกกันต่อ เหมือนตรงนี้จะเป็นที่หลอมเหล็กนะคะ ที่หลอม เอ้ยไม่ใช่สิ เตาเผา เออเขาเรียกว่าอะไร เผาแจกัน เผาเครื่องไอ้เครื่องปั้นดินเผาอะไรเงี้ย เออ อันนี้อะไรอะดินเนอร์ อันนี้ก็ร้านอาหารเหมือนกันเหรอ ตรงนี้ก็เหมือนร้านขายยาเลยแก ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ร้านขายยาดอง <laughs> สวัสดีค่ะลำยองอยู่หรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ร้านอะไรนะ เอาฉันเคยมาแล้วนี่นะ ฉันเบอร์อะไรของฉันเนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างทุกคน เรายังไม่ได้ดูฝั่งนู้นเลยน่ะ มันกว้างมากอะ กว้างเกินไปแล้วนะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ออกตะวันตกนิดๆนะคะเนี่ย โอ้ ร้านขายอาหารอีกแล้ว โอ้ อันนี้โซนตะวันตกแบบจริงจังนะเนี่ย เหมือนอ่า เหมือนหมู่บ้านอังกฤษสมัยก่อนเลยน่ะ มีความ Chinatown แล้วแบบว่า อุ้ย เฮ้ย ตรงนี้สวย เหมาะสำหรับการถ่ายรูป เออ จุดเช็คอินถ่ายรูปแก โอเค ไปต่อ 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 เฮ้ย กว้าง กว้างเกิน จุ๊ไงเนี่ย ดูดิ สมมติโดนตีจากไม้ตรงนู้น กว่าจะมาต่อไม้นี่ ถ้าสมมติเป็นขาวดำปลาล่มตามมา แป๊บเดียวก็ถึงแล้วน่ะ ไหนเกชาอีก เนี่ย แป๊บเดียว อุ้ย อุ้ย <laughs> ฉันกลัว <laughs> ฉันกลัวตุ๊กตาสองตัวนี้นะ อุ้ยมันน่ากลัวจริงนะเนี่ย ถ้ามันขยับ ขยับลิ้นขยับตาได้คือ นี่คือแบบปิดเกมนะไม่เล่นแล้ว อุ้ยตรงนี้มีพวงหรีดจ้ะ ก็คือจับนั่งตรงนี้ก็คือเตรียมตัวตุยได้เลย มีพวงหรีดรอไว้แล้วหนึ่ง แล้วก็ เอ้า บ้านแถวนี้คือขึ้นไม่ได้แล้วเหรอ เอาจริงดิ ไอ้นี่ขึ้นได้ไหมนี่ขึ้นได้ไหม เฮ้ย ขึ้นได้ ถามจริง เกิน เกินที่หมายถึงว่ากว้างเกิน ดูดิ เหมาะสำหรับแบบ แปด วี สอง มากกว่านะทุกคนคิดว่าเนี่ย มันแต่ตรงนี้ก็ไม่มีที่จูกแล้ว วิ่งมานี่คือตายเลย เหมือนเป็นห้องเรียนหรือว่าโรงแรมวะ ให้เป็นโรงแรมมากกว่านะ โรงเตี๊ยมอะไรอย่างเงี้ยเออใช่โรงแรมโรงเตี๊ยม เฮ้ยเนี่ยมาเท่ากับตายบอทนี่ก็จะรีบไหลตายไปไหนเนี่ยฮะให้ฉันสำรวจ map เสร็จก่อน เอออันนี้ก็เป็นโซนอุ้ยชอบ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  Chinatown feel ดาบพิฆาตอสูรแถวเนี้ยถ่ายรูปถือว่าเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งบอทอย่าเพิ่งตายนะ หล่อนลุกขึ้นมาก่อนมาฉันกลัวหล่อนตายเหลือเกินฉันยังดู map ไม่เสร็จเลยฮะ อ่ะหยิบมันขึ้นมา เออเอาฉันวนกลับมาที่เดิมแล้วนี่ หรือเปล่าฉันพลาดตรงไหนไปไหม มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม เช็คก่อน อู้อันนี้ไงโรงละครโรงละครมี <laughs> โชว์ทนายเหรอ <laughs> ฉันไม่ดูได้ไหมโชว์ทนายเนี่ยฉันอยากดูโชว์อย่างอื่นเข้าได้หรือเปล่าเหมือนจะเข้าไม่ได้นะเนี่ย อ้าว ทำไมรู้สึกว่าตอนที่มันมี teaser เหมือนจะเข้าได้วะหรือว่าเราคิดไปเองอันนั้นน่ะ เราคิดไปเองใช่ไหมอ๋อนี่ไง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  welcome welcome อุ้ยอันนี้มีรถสมัยก่อนด้วยอันนี้คือรถโบราณมากเลยนะทุกคน อ้าวไม่ใช่นี่โรงเตี๊ยม ไอเราก็นึกว่าเป็นโรงหนังโรงหนังมันเข้าไม่ได้นะทำไมอ่ะเอาจริงๆคือตุ๊กตาในแบบเนี้ยน่ากลัวทุกตัวเลยอ่ะทุกคนโดยเฉพาะอีอีสองผัวเมียนั่นน่ะอ้าว <laughs> จะตายแล้วเหรอหมอนสีขอบคุณที่พาฉันมาทัวร์นะเออตุยอย่างสงบเถอะนะลาก่อน
โหลเด้อ
โอ้พี่จนหนูอัดคลิปรีวิวเสร็จแล้วพี่เบิร์ดเพิ่งเข้ามาเออ
แล้วเหรอ
เออ พี่เบิร์ดอะ
ไปเดินเล่นเปล่าหรือว่าอัดก่อนก็ได้
ดวงอัดเสร็จแล้วเนี่ยน้องอัดโวยวายคนเดียวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด้วยกันพี่ไหม
มีเตาเตาหนึ่งอ่ะที่แม่งพี่แม่งไม่เคลียร์ไม่รู้มันคืออะไรเว้ย
ไหนเตาไหนพี่
เตาตรงลงเตี๊ยมอ่ะตรงร้านอาหารอ่ะ
ไหนวะ
มาที่ต้นไม้ใหญ่ก่อน
น้องนึกว่า theater จะเข้าได้ตอนแรกอ่ะมันหลอกเราอ่ะพี่
เนี่ย
ไอ้โรงหนังอ่ะอยากเข้าอ่ะพี่เดี๋ยวน้องจะพาพี่สำรวจ
ตรงเนี้ยแม่งไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเว้ย
อ๋อนี่ไงพี่มันเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาเขาก็ต้องเอาเครื่องพวกดินเผาอะไปเผาในนี้
แล้วหยิบไงอ่ะ
เอ้ยน้องกดคิวได้วะพี่
ก็ใช่ไงมันกดคิวได้ไงที่ถามเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเขายังทำไม่เสร็จไงพี่แล้วนี่คือสภาพของคนเติมกาชาไอเดนในอนาคตนะคะจะกลายเป็นก้อนเกลือ
<laughs>
<laughs>
ไหนพาไปดูจุดเช็คอินหน่อยดิ
จุดเช็คอินอ่าได้ค่ะตามหนูมาทางนี้นะคะมันจะเป็นโซนยุโรปนะคะแถวนี้จะเป็นโซน Chinatown ใช่ไหมข้างหน้าจะเป็นโซนยุโรปเลยค่ะ อันนี้นะคะ ชิบหายแล้วมาถูกทางเปล่าคะเนี่ย ไกด์เบอร์ค่ะไกด์เบอร์
ไกด์ผู้หลง
อันนี้คือต้นตะเคียนนะคะเอาไว้สาบานความรักนะคะ
เรียนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าค่ะตะเคียนใหญ่ค่ะอันนี้ต้นตะเคียนโบราณอายุ สองพัน กว่าปีค่ะ จุดเช็คอินข้างหน้าเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมของโซนยุโรปนะคะถัดจากโซน Chinatown มาตรงนี้จะมีความแบบว่าอ่าเหมือนเหมือนประเทศอังกฤษนะคะพี่ เดี๋ยวดูข้างหน้าสิอ่า
กินเหรอ
ออกแนวโซนยุโรปอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมบ้านเมืองจะเป็นโซนแบบว่าเหมือนอังกฤษไหมพี่
อ๋ อ๋อโอเค
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่คู่รักเขาจะมานั่งถ่ายรูปกัน แล้วก็จูจีกัน อ่า แล้วก็ตรงไหนอีกล่ะ <laughs> พี่น้องเริ่มเบลอร์ <laughs> หลายที่จัด อันนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ ชุดแฟชั่นสมัยนั้นนะคะ ก็จะมาขายร้านนี้นำสมัยที่สุดแล้วค่ะ เอ่อ สังเกตได้ว่าขายข้างๆหลังโรงละครนะคะ แล้วก็จุดตรงนี้น้องงงมากว่าแบบเพื่ออะไร forward ตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้ เนี่ย จะหนียังไงวะเนี่ย
ขึ้นไปฝั่งนู้นไงก็มันลงได้ไง
หนีขึ้น กว่ากว่าจะหนีขึ้นได้แม่งโดนตีตายแล้วเนี่ยพี่
เออ พอละเออ ลงไปปากแล้ว
อ่า สองป้าบเถอะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโรงแรมนะคะ โรงเตี๊ยมสามารถเลือกเลือกห้องได้เลย น้องอยากเข้าห้องนี้ มันไม่ให้น้องเข้า <laughs> เออพี่มันขึ้นไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเหมือนจะขึ้นได้แต่ว่าขึ้นไม่ได้น้องงงทำไมทำไมวะ
ไหนบันไดหัก
อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินโรงแรมนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ กี่คืนดีคะ
ทำไมเตี้ยงั้นน่ะ
อุ๊ย พอดีว่าไม่ได้เตี้ยหรอกค่ะ คือฟอนต์มันใหญ่เกินนะคะ สั่งทำไม่ดีอ่ะ เออ แต่คุณพี่นี่ดูสูงแปลกๆนะคะเนี่ย อุ๊ย ห้องวี เออ แล้วก็ห้องวีอีกที่หนึ่งที่โรงเผาเนาะ เฮ้ย แจ็คไม่ แจ็คไม่เปิดร้านตัดผมแล้วนะคะ แจ็คมาเปิดบาร์แล้วค่ะ แจ็คกี้บาร์ <laughs> แจ็คกี้บาร์ตรงนี้ อ๋อ มันคือบาร์อะไรวะ อันนี้ขนมจีนพี่ ร้านขายขนมจีน
เออวะ
สวัสดีค่ะ เอาน้ำยาอะไรดีคะ เอาน้ำยาอะไรดีคะ เออ หนูต้องมาอยู่ตรงนี้ดิ คุณลูกค้าคะ เอาน้ำยาอะไรดีคะ มีน้ำยาไก่ น้ำยากะทิ น้ำยาปลา
อย่าป่าไหม
เออ น้ำยาปลามีค่ะ ซ้ายมือเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าใจเย็นค่ะ แล้วตีโดนดิฉันค่ะ
เออ
เออ เนี่ย อันนี้เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปของวัยรุ่นเช่นกัน อ่า เขาว่ากันว่าถ้าคู่รักมาถ่ายใต้ เอ่อ ร่มตรงนี้เนี่ย จะรักกันตลอดไป ไม่นกนะคะทุกคน เอาหน้าโรงแรมนี่หว่า
ก็นี่ไงถ่ายรูปเสร็จมันก็เข้าโรงแรม
<laughs> เออพี่ เออ ดีดีดีอ๋อ นี่ไง อันนี้ร้านขายร่มนี่ไง Chinese Umbrella อ๋อ มิน่าล่ะ ตกแต่งก็สวยเชียว